ฮู้บ่ว่านี่คือปราสาทขอมที่มีความสูงที่สุดในประเทศไทยบนเทือกเขาภูพานนั่นเอง
ปราสาทขอมที่อยู่ในสกลนครเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของสกลนครอีกสถานที่หนึ่งนั่นก็คือปราสาทขอมที่มีความสูงที่สุดในประเทศไทยนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของสกลนคร
ปราสาทขอมสร้างขึ้นราวๆ
พุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 สมัยขอม
รุ่งเรืองอำนาจ
หรือราวๆ พ.ศ. 1560 ถึง 1630
ในตำนานเรื่องราวต่างๆที่สิเล่าต่อไปนี้นั่นก็คือสิ่งมหัศจรรย์ของสกลนครเคยรุ่งเรืองในอดีตนั่นก็คือ
พระธาตุภูเพ็กที่เที่ยวสกลนครดินแดนศักดิ์สิทธิ์บนยอดภูพานเป็นปราสาทหินที่อัดแน่นไปด้วยร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกสถานที่หนึ่งของสกลนครปราสาทพระธาตุภูเพ็กหรือพระธาตุภูเพ็กเป็นปราสาทหินขอมโบราณตั้งอยู่บนยอดเขาภูพาน
มีการยกเรื่องราวประวัติศาสตร์การก่อสร้างปราสาทภูเพ็กไว้ในตำนานอุรังคธาตุซึ่งกล่าวไว้ว่าพระธาตุภูเพ็กถูกสร้างโดยฝ่ายชายเพื่อแข่งขันกับฝ่ายหญิงซึ่งสร้างพระธาตุนารายณ์เพื่อรอบรรจุพระองคธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง
เจงเวง ทั้งสองฝ่ายถือกติกาว่าถ้าเห็นดาวเพชรขึ้น
หรือว่าดาวเมื่อใดก็ให้หยุดในการก่อสร้างของฝ่ายหญิงออกอุบายแขวนโคมลอยบนยอดสูงทำให้ฝ่ายชายเข้าใจผิดว่าที่เห็นนั้นเป็นดาวศุกร์หรือว่าดาวเพ็กก็เลยหยุดสร้างปราสาทให้ปราสาทภูเพ็กมีลักษณะที่ยังสร้างบ่เสร็จนั่นเองที่เห็นในปัจจุบันนี้แต่เมื่อกระบวนการอัญเชิญพระสารีริกธาตุผ่านมาถึงพระมหากัสสปะทราบเรื่องราวสร้างอุโมงค์แจ้งแก่ชาวเมืองหนองหานหลวงว่าบ่สามารถแบ่งพระสารีริกธาตุให้ได้เพราะต้องนำไปไว้ที่ภูกำพร้าหรือพระธาตุพนมตามพุทธบัญชาแต่ได้มอบธาตุพระอังคารหรือว่าเถ้าถ่านให้ไปบรรจุในอุโมงค์ของฝ่ายหญิงแทนในพระธาตุเจงเวงการที่จะขึ้นไปกราบนมัสการพระธาตุภูเพ็กนั้นต้องไต่บันไดขึ้นไป
ศุกร์ สร้าง ไว้ ที่ ศุกร์ มีความยาว
350 ถึง 360 เมตรมีบันไดขึ้นไป 491 ขั้นเทือกเขาภูพานพระธาตุสร้างโดยหินทรายฐานศิลาแลงมีผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมุขด้านหน้าเชื่อมต่อกับมณฑปรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวปราสาท
องค์ ชั้นที่หนึ่งสูงอยู่ 1.58 เมตร ชั้นที่สองสูงอยู่ 0.7 เมตร ตัวปราสาทสูงอยู่
7.67 เมตรซึ่งยังคงสร้างบ่เสร็จบ่มีหลังคาทิ้งไว้แต่ร่องรอยเท่านั้น
พระธาตุภูเพ็กมีความสำคัญเกี่ยวกับดาราศาสตร์ที่สามารถบอกวันเวลาและฤดูกาลได้ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญอีกสถานที่หนึ่งของสกลนครบริเวณปราสาทพระธาตุจะมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนั้นนั่นเองเป็นจุดแนวแสงของพระอาทิตย์จะมาพาดผ่านซึ่งบ่งบอกถึงช่วงเวลาของฤดูกาลสิสังเกตได้ว่าในแต่ละ ช่วงเวลาของปี เวลาตอนกลางวันและตอนกลางคืนจะบ่เท่ากัน แต่ในวันที่ 21 ของมีนาซึ่งเป็นวันเริ่มต้นปี จะเป็นวันที่ดวงอาทิตย์ทำฉากกับเส้นศูนย์สูตรของโลกทำให้เวลากลางวันเท่ากับเวลากลางคืนบ่งบอกว่าเข้าสู่ฤดูกาลใบไม้ผลิมาถึงแล้ว หลังจากนั้นดวงอาทิตย์จะค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือจนถึงจุดที่ไกลที่สุดในวันที่ 21 มิถุนายนทำให้กลางวันยาวที่สุดช่วงเวลานั้นก็คือฤดูร้อนนั่นเองและก็เมื่อดวงอาทิตย์เคลื่อนมาถึงจุดที่ไกลที่สุดทางทิศใต้ตรงกับวันที่ 21 ธันวาคมจะเป็นช่วงเวลากลางวันที่สั้นที่สุดนั่นก็หมายถึงว่าเป็นฤดูหนาวนั่นเองโดยการใช้ช่องสี่เหลี่ยมของปราสาทเป็นการดูวันเวลาจากดวงอาทิตย์ตำแหน่งที่ใช้ก่อสร้างพระธาตุภูเพ็กหรือปราสาทขอมอื่นๆจึงต้องเป็นบริเวณที่โล่งแจ้งบ่มีป่าไม้ขุนเขาต่างๆมาปิดกั้นให้แสงสอดส่องมาถึงตัวปราสาทให้ได้พอดีแสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ที่ใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนาในสมัยโบราณนั่นเองการเดินทางการสัญจรไปพระธาตุภูเพ็กพระธาตุภูเพ็กห่างจากอำเภอพรรณานิคมอยู่ประมาณ 31 กิโลเมตรห่างจากอำเภอเมืองสกลนครอยู่ประมาณ 22 กิโลเมตรตามทางหลวงหมายเลข 22 กิโลเมตรที่ 139 ไปตามถนนรพศ 2016 ทางลาดยางสะดวกสบายมุ่งหน้าไปทางหมู่บ้านภูเพ็กหรือเติมเรียกว่าบ้านอ่างนั่นเองหรือว่าผู้ใดอยากไปอยากมาพิมพ์หน้า Google ว่าพระธาตุภูเพ็กก็ได้คือกันเด้อแอดมาแล้วรู้สึกว่าประทับใจหลายขอบอก
เสียงลมพัดลองมาสักครั้งคงรู้ว่าดีจริง เมืองแห่งบึงโขงลมที่งดงาม เสียงฝนบอกรักในทุกคำราม ที่นี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังสกลนครดินแดนแห่งสำราญ